อ่าทีนี้มาดูหัวข้อที่อ่า สิบหกจุดสาม นะครับเรื่องโครโมโซมนะครับเรื่องโครโมโซมนะครับจากเมื่อกี้นะครับเป็นการศึกษาของการทดลองของกริฟฟินนะครับแล้วก็การทดลองของเอรี่แล้วก็แล้วก็ทีมนะครับทำให้เราทราบว่าจริงๆแล้ว ตัว ดี เอ็น เอ นี่แหละนะครับตัว ดี เอ็น เอ นี่แหละเป็นตัวที่สามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจาก จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้นะครับจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้นะครับและคำถามคือ แล้ว ดี เอ็น เอ เนี่ยมันอยู่ในไหนนะครับแล้ว ดี เอ็น เอ มันอยู่ตรงไหนนะครับ จากการจากการค้นพบการย้อมสีนะครับการย้อมสีที่ผ่านมานะครับก็คือ สีฟุกซินนะครับก็ทำให้เรา สงสัยเข้าไปอีกเพราะว่า สาร สีฟุกซินเนี่ยนะครับ จะติด จะติด จะติดอยู่บริเวณ โครโมโซมนะครับติดอยู่บริเวณนิวเคลียสนะครับ จึงทำให้เขา ตั้งสมมติฐานว่า ดี เอ็น เอ นี่แหละ ดี เอ็น เอ นี่แหละน่าจะอยู่บนโครโมโซมนะครับ ดี เอ็น เอ นี่แหละน่าจะอยู่บนโครโมโซม ทีนี้มาดูรูปร่างลักษณะของโครโมโซมกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ อ่ะโครโมโซมนะครับภาพของโครโมโซมจะมีอ่าเป็นโครโมโซมแบบต่างๆนะครับในหน้าห้าสิบสองนะครับจะมีอ่าบริเวณตรงกลางนะครับบริเวณบริเวณตรงกลางเรียกว่าเซนโทเมียร์นะครับเซนโทเมียร์แล้วก็จะมีแขนนะครับเป็นมีแขนนะครับซึ่ง แขนเหล่านี้ก็คือเป็นเส้น ที่ขดพันกันแน่นนะครับจนให้เราเห็นเป็นแท่ง รูปร่างคล้ายๆตัว X แบบนี้นะครับให้เราเห็นเป็นแท่งแบบนี้นะครับ ซึ่ง รูปร่างของโครโมโซมก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปนะครับบางทีมี เป็นรูปร่างตัว X บางทีบางทีมีแขนทั้งแขนบนและแขนล่างหรือแขนสั้นแขนยาวนะครับบางที รูปร่างก็สมมาตรนะครับหรือบางทีมีแค่ เป็นลักษณะ ไม่มีแขนบนมีแต่แขนล่างนะครับ นะครับ อ่ะ ทีนี้ในตารางจะมีเขาเรียกว่าจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆก็จะมีลักษณะ แตกต่างกันมีจำนวนไม่เท่ากันนะครับอ่าอย่างในมนุษย์นะครับในมนุษย์จะมีโครโมโซม ชุดจำนวนชุดเต็มที่ก็คือสี่สิบหกโครโมโซมนะครับ อ่า ชิมแปนซีจะมีสี่สิบแปดนะครับม้าจะมีหกสิบสี่นะครับอ่ากบมียี่สิบหกผึ้งมีสามสิบสองนะครับอ่ายุงมีหกนะครับอ่าหรือในพืชนะครับอ่าในพืชในต้นสนกระหล่ำปีนะครับอ่าก็จะมีโครโมโซมยี่สิบสี่ สิบแปดตามลำดับนะครับ อ่า ซึ่ง จำนวนชุดโครโมโซมในสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันก็จะมีจำนวนชุดแตกต่างกันนะครับจำนวนชุดแตกต่างกัน ทีนี้โครโมโซมประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับโครโมโซมเกิดจากอะไรนะครับอ่า เขาบอกว่าอ่าลองดูในรูปภาพนี้ สิบหกขีดหกนะครับอ่า จากการค้นพบสีฟลุกซินนะครับอ่าเขาจะย้อมติดสีฟลุกซินนี้ติดสีแดงและมักจะติดที่บริเวณนิวเคลียสนะครับและบริเวณนิวเคลียสก็จะมีอ่ามีโครโมโซมอยู่นะครับมีโครโมโซมอยู่ซึ่ง ในโครโมโซมก็จะมีการมันก็จะมีการย้อมติดสีฟลุกซินเช่นกันนะครับแสดงว่าบนโครโมโซมนั้นมี ดี เอ็น เอ อยู่ซึ่ง ดี เอ็น เอ นี่แหละเป็นสารสำคัญที่ก่อให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงในสิ่งมีชีวิตได้นะครับอ่ะ อ่าอันนี้คือรูปร่างนี่คือรูปร่างในภาพรวมนะครับอ่ารูปร่างในภาพรวม อ่าโครโมโซมถ้าสมมติเราแยกโครโมโซมแยกย่อยลงไปอีกนะครับโครโมโซมเมื่อเกิดจากสาย พันกันยาวมากนะครับยาวมากนะพันกันขดพันกันแน่นซึ่งจะเห็นได้ชัดในในช่วงการแบ่งเซลล์นะครับโดยเฉพาะการแบ่งในช่วงในช่วงการแบ่งเซลล์แบบ ในช่วงระยะเวลาเมตาเฟสนะครับที่ โครโมโซมจะมาเรียงให้เห็นเด่นชัดนะครับ ทีนี้ ดี เอ็น เอ เนี่ย ดี เอ็น เอ จะมีการพันรอบโปรตีนนะครับโปรตีน ฮิสโทนนะครับโปรตีนฮิสโทนซึ่งฮิสโทนเป็นอ่าเป็นมีองค์ประกอบเป็นกรดอะมิโนที่มีประจุบวกนะครับ อ่า มันจะยึดติดกับ สาย ดี เอ็น เอ ได้ดีเพราะว่า สมบัติของสาย ดี เอ็น เอ นั้นจะมีอ่าจะมีลักษณะเป็นประจุลบนะครับอ่าทำให้เกิดลักษณะเขาเรียกว่าแรงดึงดูดทางไฟฟ้านะครับแรงดูดทางไฟฟ้าทำให้ โปรตีนฮิสโทนกับสาย ดี เอ็น เอ สามารถเข้ากันและยึด จับกันได้ง่ายนะครับจับกันได้ง่ายนะ อ่า เส้น ดี เอ็น เอ นี้จะพันรอบโปรตีนฮิสโทนนะครับพันรอบโปรตีนฮิสโทนซึ่ง โปรตีนฮิสโทนนี้จะ จะมีเม็ดลักษณะเม็ดกลมๆคล้ายลูกปัดนะครับคล้ายลูกปัดแล้วก็จะมีหน่วยย่อยนะครับซึ่งพอเรียงตัวกันพอ ดี เอ็น เอ พันรอบฮิสโทนแล้วได้หนึ่งหน่วยย่อยแล้วนะครับก็จะเรียกโครงสร้างเหล่านี้ว่านิวคลีโอโซมนะครับนิวคลีโอโซมนะครับ หลายๆนิวคลีโอโซมหลายนิวคลีโอโซมก็จะมาเรียงต่อกันต่อกันเป็นสายยาวนะครับอ่า แบบนี้นะครับ ทีนี้องค์ประกอบทางเคมีของ ดี เอ็น เอ นะครับองค์ประกอบทางเคมีของ ดี เอ็น เอ นะครับ สิ่งที่เขาตั้งคำถามสิ่งที่น่าสงสัยก็คือ โมเลกุลของ ดี เอ็น เอ ตัวนี้นะครับมันสามารถเก็บรหัสทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตได้ยังไงนะครับและมีโครงสร้างลักษณะอย่างไรนะครับ นะครับจำได้ไหมเอ่ยตอนม สี่ นะครับที่เราเคยเรียนเรื่องโพลิเมอร์นะครับแล้วก็เรียนเรื่องสารชีวโมเลกุลนะครับสารพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะครับ สารพันธุกรรมหรือว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยก็เป็น หน่วยหนึ่งในสารชีวโมเลกุลเช่นกันนะครับซึ่งจัดเป็น โพลิเมอร์อย่างหนึ่งนะครับมีโพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์คือสารที่มีลักษณะเป็นสายยาวนะครับสารที่มีลักษณะเป็นสายยาวซึ่งประกอบด้วยหน่วยย่อยที่สำคัญนะครับประกอบด้วยหน่วยย่อยที่ซ้ำๆกันไปนะครับซึ่งหน่วยย่อยนี้เรียกว่ามอนอเมอร์นะครับมอนอเมอร์มอนอแปลว่าหนึ่งนะครับมอนอแปลว่าหนึ่งหรือว่าหน่วยย่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งมอนอเมอร์ของ ดี เอ็น เอ ก็คือนิวคลีโอไทด์นั่นเองดังนั้น ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ มีนิวคลีโอไทด์นะครับเป็นหน่วยย่อยที่เรียง ที่เรียงต่อซ้ำกันไป อย่างที่เรียงต่อซ้ำกันไปยาวมากๆนะครับ ซ้ำกันไปยาวมากๆและในนิวคลีโอไทด์เองก็ยังมีองค์ประกอบ หน่วยย่อยเช่นกันนะครับประกอบไปด้วย หนึ่งน้ำตาลดีออกซีไรโบสนะครับน้ำตาลดีออกซีไรโบสนะครับ เป็นน้ำตาลชนิดเพนโทสหรือว่ามีจำนวนคาร์บอนห้าอะตอมนะครับ ไนโตรเจนัสเบสนะครับไนโตรเจน ไนโตรเจนัสเบสหรือเป็นเบส ที่มีส่วนประกอบของธาตุไนโตรเจนนะครับและหมู่ฟอสเฟตนะครับหมู่ฟอสเฟตซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ อ่าหนึ่ง ดีออกซีไรโบสนะครับดีออกซีไรโบสสองไนโตรเจนัสเบสนะครับและสามหมู่ฟอสเฟตนะครับอ่ะ อ่ะใน ดี เอ็น เอ ใน ดี เอ็น เอ นะครับส่วนที่เหมือนกันส่วนที่เหมือนกัน อ่ะส่วนที่เหมือนกัน ก็คือนิวคลีโอไทด์ใช่ไหมครับและในนิวคลีโอไทด์ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันโดยความแตกต่างนั้นมันมักจะมาจากตรงไนโตรเจนัสเบสนั่นแหละนั่นเองนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าทุกนิวคลีโอไทด์ทุกนิวคลีโอไทด์ใน ดี เอ็น เอ นะครับจะมีหมู่ฟอสเฟตเหมือนกันนะครับมีหมู่ฟอสเฟตเหมือนกันและมีน้ำตาลดีออกซีไรโบสเหมือนกันนะครับนี่ในบน ดี เอ็น เอ นะครับแต่สิ่งที่ทำให้มันไม่เหมือนกัน นะครับเป็นหน่วยย่อยทำให้มันไม่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน หรือจัดได้ว่าเป็นตัวเป็นรหัสพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตก็คือตัวที่เรียกตัวที่เรียกว่าไนโตรจีนัสเบสนะครับอ่าตัวที่สองนี่เองนะครับ อ่ะทีนี้มาดูโครงสร้าง อ่าให้มาดูโครงสร้างนะครับภาพที่ สิบหกขีดเจ็ด นะครับอ่านิวคลีโอไทด์ที่มีเบสชนิดต่างๆนะครับซึ่งอ่านิวคลีโอไทด์นี้เป็นองค์ประกอบใน ดี เอ็น เอ นะครับอ่ามาดูนิวคลีโอไทด์ นิวคลีโอไทด์ที่มีเบส ไทมีนนะครับไทมีนเราเขียนตัวย่อว่าเป็นตัว T นะครับ T ไทมีน แล้วก็นิวคลีโอไทด์ที่มีเบสไซโทซีนนะครับ C เขียนตัวย่อว่า C นะครับแล้วก็นิวคลีโอไทด์ที่มีเบสกัวนีนนะครับเรียกเขียนตัวย่อว่า G และนิวคลีโอไทด์ที่มีเบส อะดีนีน เขียนตัวย่อว่า A นะครับ อาอาจจะท่องเป็น T R T C G A นะครับอ่า นะที่มาดูโครงสร้างในนิวคลีโอไทด์นะครับนิวคลีโอไทด์ที่พี่เคยบอกแล้วว่ามีหน่วยย่อยสามอย่างก็คือ หนึ่ง น้ำตาล สอง ไนโตรเจนัสเบสและสามฟอสเฟตอ่ะที่มาดูโครงสร้าง อ่ะตรงกลางสีส้มๆตรงนี้นะครับเราเรียกมันว่าน้ำตาล ดีออกซีไรโบสนะครับน้ำตาลดีออกซีไรโบสนะซึ่งเป็นน้ำตาลชนิดน้ำตาลเพนโทสนั่นเองเพนโทสก็คือเพนตะเพนตะแปลว่าห้านะครับหรือว่าเป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอน ห้าอะตอมนะครับหนึ่งอ่าเป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอนอยู่ห้าอะตอม อ่าตรงนี้คือน้ำตาล บริเวณตรงนี้ที่เป็นสีแตกต่างกันตรงนี้ที่พี่บอกว่ามันมีความแตกต่างกันในนิวคลีโอไทด์แต่ละชนิดซึ่งเราเรียกมันว่า ไนโตรเจนัสเบสนั่นเองนะครับอ่าตรงนี้คือเบสสีเขียวตรงนี้คือเบสไทมีนนะครับอ่ามีวงแหวนหนึ่งวง เบสไซโตซีนอ่าตรงนี้นะครับสีแดงๆตรงนี้อ่าเบสกัวนีนนะครับมีวงแหวนสองวง นะครับแล้วก็เบสอะดีนีนนะครับมีวงแหวนสองวงเช่นกัน นะครับและส่วนที่เหมือนกันส่วนสุดท้ายก็คือ หมู่ฟอสเฟตนั่นเอง นะครับ พี โอ P แล้วก็มี โอ สี่ นะครับฟอสเฟตนะครับฟอสเฟต อ่า ซึ่งมีซึ่งเป็นส่วนที่เหมือนกันนะครับเป็นส่วนที่เหมือนกัน อ่าอันนี้คือหน่วยย่อยหน่วยย่อย ที่เรียกว่านิวคลีโอไทด์นะครับนิวคลีโอไทด์ซึ่งไอตัวนิวคลีโอไทด์ตัวนี้แหละก็คือเป็นส่วนประกอบของ ดี เอ็น เอ นะครับเพราะว่าไอ้สี่ตัวนี้มันจะมาเรียงกันเป็นสายยาวยาวมากๆนะครับ ทีนี้มาดูว่า นิวคลีโอไทด์เหล่านั้นนะครับมันมีการ เรียงมีการเชื่อมพันธะมีการต่อกันเป็นสายยาวอย่างไรนะครับมีการต่อเป็นสายยาวอย่างไรนะครับอ่า เมื่อกี้มีนิวคลีโอไทด์อยู่สี่ชนิดใช่ไหมครับอ่าซึ่งแตกต่างกันตามประเภทของไนโตรเจนัสเบสนะครับอ่า และนิวคลีโอไทด์เหล่านั้นนะครับเวลามันมาเชื่อมต่อกันต่อกันเป็นสายยาวหรือต่อกันเป็นโพลิเมอร์นะครับมันจะมีพันธะ เรียกว่าพันธะ ฟอสโฟไดเอสเทอร์นะครับอยู่ที่หน้าห้าสิบหกนะครับซึ่ง ซึ่งจะเชื่อมกันระหว่างหมู่ฟอสเฟตนะครับหมู่ฟอสเฟตอ่าตรงนี้หมู่ฟอสเฟต อ่า เชื่อมกันระหว่างหมู่ฟอสเฟต ซึ่งอยู่บริเวณตำแหน่งที่ห้าของคาร์บอนนะครับตำแหน่งที่ห้าของคาร์บอนอ่า ตรงนี้หมู่ตรงนี้ฟอสเฟตตรงนี้จะเชื่อมต่อกับคาร์บอนตำแหน่งที่สามของน้ำตาล ดีออกซีไรโบสอีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะซึ่งพันธะตรงนี้แหละครับเราเรียกว่าพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์นะครับตรงนี้ฟอสโฟไดเอสเทอร์นะครับอ่ะ อ่ะจะเห็นว่า นิวคลีโอไทด์แต่ละนิวคลีโอไทด์จะเชื่อมต่อกันเป็นสายยาวนะครับด้วยพันธะพันธะนี้นะครับโดยฟอสเฟตของอีกตัวหนึ่งของตัวนี้นะครับฟอสเฟตของตัวนี้จะเชื่อมต่อกับตำแหน่งที่สามของน้ำตาลดีออกซีไรโบสอีกตัวข้างบนนะครับของอีกตัวข้างบนนะ อ่า ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับต่อกันเป็นสายยาวมากๆนะครับอ่า ทีนี้ ตามที่พี่เคยเกริ่นไปนะครับความแตกต่างของ นิวคลีโอไทด์นะครับความแตกต่างของนิวคลีโอไทด์ ใน ดี เอ็น เอ เนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันก็คือตรงส่วนของไนโตรจีนัสเบสนะครับ